สำบายดีหรือว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หลังเลิกงานห้าโมงเย็นเฮาก็ได้พากันเข็นกล่องออกมาเก็บไว้อยู่ด้านหลังคือเก่าช่วงนี้ของก็สิหลายแน่หน่อยนึง
ช่วง
วันใดที่แยกกล่องแยกขวดเสร็จแล้วเฮาก็สิได้พากันเข็นกลับบ้านแบบนี้แหละทุกคน ของเก่าบ้านเขาคือมีราคาแฮงบ่แปลกเลยเนาะที่มีแต่คนลาวมาทำงานอยู่ประเทศไทย เพราะว่าทุกอย่างมีแต่เงินทั้งนั้นเลยอีกหนึ่งทางที่เป็นรายได้เสริมหั้นนะขยันอดทนมาอยู่บ้านเขามีเงินเก็บมีตังค์ใช้แน่นอน
อีก ขยัน
ขอบคุณประเทศไทยมากๆเด้อที่เฮ็ดให้ชีวิตคนลาวคนนี้มีกินมีใช้รอดชีวิตมาได้ก็เพราะมาทำงานอยู่ประเทศไทยนี่แล้ว ถ้ามีสามล้อน่าจะดีเลยนะทุกคน แต่เฮาก็บ่มีเงินซื้อดอกเพราะว่าราคาสามล้อมันอาจจะแพงทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งพ่วงข้างบ่ต่ำละเนาะหมื่นกว่าบาทเฮาทุนน้อยก็เลยว่าพากันใช้รถเข็นแบบนี้เข็นไปดีกว่าขายเดือนหนึ่งก็
แต่ ทั้ง เฮา พา
สองสามพันเหลือแบ่งกันก็ได้อยู่คนละพันกว่าบาท แต่มันก็ยังดีกว่าเฮานั่งอยู่ซื่อๆหั้นนะ ของเก่าเฮาก็บ่ได้ไปหาเลาะซื้อแค่ลูกบ้านเขาเก็บไว้ให้บ่ต้องลงทุนอีหยังมากมายใช้แต่ค่าแรงเฮาเท่านั้น
ของ แค่
ตอนนี้ก็ได้พากันเข็นเข้ามาในเขตก่อสร้างกันแล้วนะทุกคนถ้าเขาสร้างบ้านแล้วเฮาก็คือสิบ่ได้พากันเข็นออกมาเก็บอยู่ด้านนอกหรอกเด้อรายได้ของเฮาก็คือสิหายไปกับตาเลยเหตุผลที่อยากเอาออกมาเก็บอยู่ด้านนอกหนึ่งมาก็สบายใจบ่อยากให้คนนี้คนนั้นเว้าให้หั้นนะ
ต้น ถ้า รายได้ เหตุ บ่
บางคนก็ดีจริงบางคนก็อิจฉาแต่ละที่มีกันหมดคนแบบนี้
แต่
ลงของเสร็จแล้วเฮาก็พากันเดินกลับห้องอีกนะทุกคน อากาศตอนแลงก็คือว่าร้อนแฮงมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นายแหน่เด้อวันใดบ่ได้พากันเข็นของเก่าออกมาไว้อยู่ด้านนอกเฮาก็สิได้พากันปั่นรถถีบกลับห้องอะนะพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะทุกคนแต่ก็ยังมีคนมาแอบเอาขยะมาทิ้งอีกด้วย
เข้า วัน พื้น แต่
ทั้งกองโฟมทั้งกิ่งไม้เต็มไปหมดสองข้างทางเลยเวลาเดินผ่านย่านสุดๆเลยย่านรถเขามาชนหั้นนะ
เวลา
เส้นทางใหญ่ก็กลายเป็นเส้นทางน้อยงานมาหาห้องเฮามันก็บ่ไกลปานใดเด้อเวลาเพียงแค่สิบนาทีพอมาถึงคอสะพานเฮาก็เลี้ยวซ้ายเลยนะทุกคนถ้าเดินข้ามไปฝั่งนั้นก็สิเป็นอีกเขตนึงฝั่งที่เฮาอยู่ก็สิเป็นอีกเขตนึงคือกันเด้อ
จากนั้น ใช้เวลา พอ ถ้า แล้ว
มาอยู่ใหม่ๆบ่กล้าฮอดปั่นจักรยานลงคลองหั้นนะถึงตอนนี้บ่ย้านแล้วเด้อได้สบายแถมวางมืออีกด้วย
ยัน มา อันใด
ตั้งแต่เคยที่อยู่ห้องเช่ามามีห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้นแหละที่เงียบที่สุดก็เป็นห้องที่อิสระอีกด้วย
และ
เจ้าของห้องเขาก็ใจดีที่เราอยู่ก็มีแค่สี่ห้องเองนะก็เลยเฮ็ดให้ห้องเช่าที่บ่มีความวุ่นวายเลย
ห้อง มัน
คนที่อยู่ในโซนนี้ก็จะมีแต่คนรู้จักกันทั้งนั้นเลยเลยว่าบ่ค่อยย้านปานใด
ก็
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มออกมานั่งอยู่ข้างนอกก็ได้เด้อเป็นคอนโดเฮาบ่กล้านั่งอยู่ข้างนอกดอกอย่างคนมันก็หลายแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นโจรผู้ใดบ่เป็นโจรหั้นนะคอนโดส่วนหลายก็สิปิดแต่ประตูไว้ทั้งนั้นเลยมาอยู่ห้องแบบนี้เปิดประตูทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้ต้องย้านโจรแล้วหั้นนะลับแบบนี้บ่มีไผฮู้ดอกว่ามีห้องเช่าของหอเขาก็อยู่ติดกับเฮาเลยหยังเฮาก็โทรหาเพิ่นหรือว่าไปเรียกเพิ่นก็ได้เพราะห้องอยู่ใกล้กันอย่างตั้งแต่อยู่มาก็บ่เคยมีเรื่องนั้นนี่จักอย่างเลยผู้คนที่มาอยู่ก็ฮู้จักกันแน่หั้นนะแต่คนลาวหรือคนอีสานบ้านเฮาพอมาถึงห้องก็เจอลูกชายนอนนะทุกคนอาการแบบนี้น่าจะเพิ่งอาบน้ำเสร็จพอมาเห็นหน้าลูกชายหายเหนื่อยเลยคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ
ถ้า อีก อายุ มา บ่ ลึก เจ้า มีหยัง อีก พอ มี พอ อา พอ รับ